อินพัชรธรรมมนนะคะซึ่งเป็น เป็นอะไรลูก <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้นะขนาด Happy Birthday แฟนเพจทีวีพูลเอาไปลงเขายังเขียนว่าฟุกพัชระ Happy Birthday ให้กับฟุกพัชระไม่มีฟุกเดอะสตาร์แล้วอะ แต่ก็ยังเป็นเดอะสตาร์ของพวกเราอยู่นะคะก็วันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับฟุกพัชระธรรมมนนะคะน้องฟุกของพวกเรานะคะ น่ารักมาก พอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะคะเด็กๆเอาเอาแค่นี้พอลูก เอาก็แบบเป็นถือว่าเป็นห้องเรียนของครูอันแล้วกันนะจะได้ควบคุมง่ายๆหน่อย ไม่งั้น คณะวายสลาย อ่ะ ก็ขอบคุณน้องนะคะที่มาต้อนรับนะคะมาต้อนรับแขกนั่งโต๊ะแรกกินอาหารก่อนใครเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฟุกรู้ไง เพราะเดี๋ยวตอนเรากินนะฟุกจะทำงานถูกไม่ถูกฟุกต้องมาอยู่ตรงนี้เราก็กินกันไป อ่ะฟุกก็มาถือไมค์อยู่ตรงนี้เราก็กินตอนนี้ฟุกอิ่มแล้วจริงๆก็อิ่มมาตั้งดูอิ่มมาตั้งนานแล้ว ดูอวบดูอิ่มมา สองสามอ่ะอ่ะ ก็มีเซลก็มีเซลเขาได้อยู่เรื่องเดียวแหละเพราะที่เหลือเขา perfect หมด ค่ะก็นะคะก็น้องนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็พวกเราก็มากัน ไกลสุด ใครคะเชียงใหม่ ป้าบัตรป้าบัตร ใครมาไกลเราจะให้เป็นพิธีกรค่ะ ใครไกลคะ เฮ้ยฟุกมาจากหาดใหญ่ไกลสุด ถูกไม่ถูกอ่าหาดใหญ่ไกลสุดนะคะกี่กิโล ฮะ อ๋อฟุกอันแน่ นี่นี่ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้บอกแล้วเขา perfect ทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องมันสมองเรื่องการพูดการจาเนี่ย เต็มที่ นะคะก็ ตกลงกิโล <laughs> อ่านะคะก็วันนี้นะคะหลังจากที่เราคุยกันหลังไมค์บอกว่าเนี่ยมาวันเกิดเนี่ยฟุกจะแจกก่อน เขาก็ถามว่าแจกก่อนจำนวนเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่าเท่าอายุดูเท่าอายุน้อยไป เท่ารอบเอวก็ยังน้อยไป ก็ ก็เลยบอกว่าแจกเท่าน้ำหนัก เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ป้าเหรียญกินข้าว นะคะก็ ได้รับมอบหมายเมื่อกี้นี่เองนะคะจากป้าวัดป้าเด๋อบอกว่าป้าอันนั่นแหละป้าอันนั่นแหละเป็นพิธีกรไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหนื่อยแล้ว อาหารมาแล้วเนี่ยเป็นงานหนักของพิธีกรเลย เออโอเคโอเคเราจะสอนคนเฉพาะที่สนใจเรียนนะคะ อ่าป้าเด๋อบอกว่าเราจะมีเราจะมีป้าเด๋อตลอดเอาป้าเด๋อวงเล็บป้าหนันอ๋อหรือป้าหนันวงเล็บป้าเด๋อ ป้าหนันบอกว่าใครอยากร้องเพลงยกเว้นฟุก ไม่ใช่ยกตอนนี้ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขาบอกว่ามีสาวหนึ่ง มาจากแปดริ้ว สาวหนึ่งมาจากแปดริ้วร้องเพลงใส่ไอ้อะไรไอ้ก้อนเมฆอะอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ โซคาวซาวอะไรนะซาวโคอะไรนะ เสียงใสๆจากก้อนเมฆอะที่ใส่กับเอสน่ะ เขาเรียกอะไร ซาวคาว อ่ะให้ครูภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษ นี่ยังดีนะต้องพูดภาษาจีนด้วยนะเนี่ย อ่ะขอ ขอเล่าเรื่องหนึ่งที่น่ารักน่ารักของศิลปิน ถามศิลปินไปว่า ฟุกครับ มี เอฟ ซี จีนมาทักในกล่องแชททำไง อ่ะทายซิฟุกจะตอบว่าอะไรเออ ฟุกตอบว่า เออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอ่านเล่าไปเยอะแล้ว ฟุกตอบว่า นิ่งๆไว้ฮ่าฮ่า แล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจนได้ เนื่องจากคนนี้นิ่งไว้คนนี้เลยรับกรรมเนื่องจากไปเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ชีแกถามยาวมากเป็นภาษาอังกฤษว่าเขาเป็นอะไรเขาเขาดูไม่มีความสุขเลยเขาเป็นอะไรช่วยบอกฉันหน่อยนะนะเขาเป็นอะไร แล้วก็บอกเขาเขาก็พูดมาว่า ฉันถามเขาไปแล้วเขาไม่ตอบ ก็นั่นแหละนิ่งไว้ นะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักน่ารักขบขันขบขันนะคะจริงๆแล้วเป็นเรื่องเผาศิลปินอ่ะ ก็ มี เอาเรื่องนี้เลยแล้วกันนะ ของการ์ดอะการ์ดอะที่ได้รับรางวัลเอาปะ มีปะ เขาเลือกยัง ยังเอายังเอา แล้ว ดูสิ เมื่อกี้เพิ่งคุยกันตอนไปห้องน้ำเอง เขาเรียกว่าแรนดอม เราจะทำการแรนดอมการ์ด
วันวันที่สิบหกเดือนนี้ฟุกมีงานนะฮะ เจอกันที่ กองสลาก อันนี้เรื่องจริง จริงๆเพราะว่า คือ เมื่อคืนฟุกไปกินข้าวมาแล้วก็โต๊ะที่นั่งข้างหลัง เขาชวนฟุกไปจับรางวัล วันที่สิบหก อันนี้เดี๋ยวซ้อมสุ่มไปก่อน แรนดอม แรนดอม
อ่าน้องฟุกนะคะจะทำการแรนดอมการ์ดอวยพรวันเกิดนะคะจากการ์ดทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อย ใบนะคะเราคัดให้เหลือเพียง สี่สิบแปด ใบ อ่ารางวัลมีดังต่อไปนี้รางวัลแรก เอายัง มีเสื้อปักกิ่งอยู่สามตัว ดึงออกไม่ได้ ของน้อง อ๋อของน้องคนจีนนะคะชื่อน้องลิลลี่ ไอวี่ไอวี่ น้องไอวี่ โหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่านไม่ออก เขาชื่อว่าปลาย น้องปลาย น้องปลายโนดิวคุระ น้องปลายมาไหม น้องปลายอยู่หาดใหญ่ฟุกเอาไปให้วันที่ยี่สิบสองนะลูก นะ อะไรล่ะ แววตามีพิรุธยังไงไม่รู้ ไหนวะของป้าอันอยู่ตรงไหนวะ
คือ คือคือตอนแรกอะฟุกสุ่มใช่ไหมฟุกสุ่มว่าเออเดี๋ยวนับเลขเก้าใช่ไหมเป็นวันเกิดฟุก
อ่า
แล้วพออันที่สองฟุกก็นับเดือนก็เดือนสิบ แต่ทีนี้เนี่ยฟุกเกิดปีสองห้าสามหนึ่ง <laughs> คงนับ
อ๋อโอ้โห
คงนานไป
เอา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 สามบวกหนึ่งก็พอลูก
สามบวกหนึ่ง
อ่า โอ้โห ลีลาเยอะ ถึงถึงเขาถึงถึงเขาจะเช่าอยู่ถึงเที่ยงคืนหนูก็ไม่ควรลีลาขนาดนี้นะลูก
เรียกเรียกเรียก
อ๋อเดี๋ยวว่าเร็วไปอีกอ่ะอ่ะอ่ะไปอ่านไอ้ก้อยอ่านอ่ะ เมริน่าอลิตเติ้ลซันมาปะ เมริน่าอลิตเติ้ลซัน อ๋อ อ๋อคนไม่มาคือสละสิทธิ์เลยเหรอ เอาเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้เสร็จแล้วก็ปรบมือหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว อ๋อ